แม่ตึ๋มหวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้เจอกันที่ครัวแม่ตึ๋มนะคะแม่ตึ๋มเฮ็ดหยังกินนี่
สิตำบักหุ่งกินกับแกงเห็ดจ้า ตำบักหุ่งกับแกงเห็ดสิตำเองจ้า
อืม
ตำเอง
ใส่ชูรสบ่คะ
บ่ใส่
เอาห่าหนูกินนำเด้แม่
แล้วก็สิเอาแบ่งออกจ้า
คั่วออกซะก่อนจั่งใส่ติ
สิตักให้แม่ตึ๋มก่อนจั่งสิ
อีแม่ไปยืนฟังพุ่นหันหน้ามานี่เออ
สิใส่ผงชูรสให้เจ้าแม่
เอา นี่ค่ะบักฮุ่งเลา นี่ค่ะ
สิตำเองมื้อนี้จ้าบ่ซื้อ
นี่ค่ะ
เผ็ดบ่ซ้ำนี่แม่เจ้ากินเผ็ด
ใส่โลดค่ะใส่ส่ำนั้นล่ะผู้ใดมันคือเสียงจงอางแท้แม่
แม่นบ่ กันน่ะปิด
เอาตำเออ พุ่นน่ะโอ๊ยผู้เฒ่าตำบักหุ่งสู่กินค่ะพี่น้องค่ะ
สิตำบักหุ่งมากินเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตำกินเอง
ใส่กระเทียมบ่นี่แม่เจ้าใส่กระเทียมบ่
ใส่ก็ใส่ตัว
เอาใส่แหน่มันจั่งหอม
จงอางมาเด้อกินตำบักหุ่งกับแกงเห็ด
หอมใบเตยแท้
พุ่นน่ะ
ปลานั่นเด้ปลาเตยเรา ทันได้อาบน้ำตินี่
บ่
หัวกะตื่น
หัวก็ไปซักผ้ามาหัวสิไปตากผ้าแหม
มากินข้าวนำแม่นี่
เอาสิไปตากผ้าผ้านั่นเจเล่อยู่กระตามันสิเน่าแต่ก่อน
เอาแกงเห็ดแต่ท่านได้สุกอยู่ก็สิตักให้จักหน่อย
เออ
เอาไปใส่รถจงอางไป
ผู้ใดได้เห็ด
เอาแม่ซื้อมื้อวานเด้นำปอกกี้เด้
โอ้นั่นยายปอกกี้น่ะ
ผมจงอางสิมากินบ่ซั่น มากินนำหมู่แม่บ่ซั่นน่ะเมียไว้จังมากินไป
ไปตากผ้าก่อน
เออ
ตากผ้าแล้วมาเด้อ
สิตำบักหุ่งถ่าอยู่นี่
ตากผ้าแล้วมาเด้อล่ะจั่งกลับไปอาบน้ำก็ได้ เทิงขายของเทิงตำพี่น้องเอ้ย
สิตำ
บ่แล้วง่ายดอก
จ้า มาตำ
เออเอาตำให้มันแล้วบัดนี้แม่ ยั่วยั่วยั่วถ้าซิมให้เลาแหน่ปอก
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ใส่หยังแหน่ลงไปแหน่แล้วนั่น
ใส่บักเขือเทีย
บักนาวใส่ไป
นาวยังบ่ทันได้ใส่อยู่
เอายั่วจักหน่อยซะก่อนจั่งใส่บักนาว
ยังใส่บักนาวจ้า มันเข้ากันจ้ะ เอ้ามันสิบ่ได้ใส่ปลาแดกอีกบ่มันคือเติบ
เออก็จั่งใส่
ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จางเนาะ เอ้ยหอมอีหลีเด้อแม่ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมหอม
ตำบักหุ่งเพิ่นก็ใส่กระเทียมมันตัวมันจั่งแซ่บใส่บักนาวบัดนี้มันแล้วเทื่อเดียวโลด บ่บีบติแม่
สิส้มแฮงโพด
โอ้ยเนาะ ผงชูรสก็บ่ใส่เด้อค่ะพี่น้องข้อยบ่กินนำเด้อบ่ใส่ผงชูรส
ตักออกจักหน่อยยังสิใส่ให้แม่ฝอยจ้า
ค่ะ เอาบัดเบิ่งครกบัดนี้ คุณสีสันเป็นตาแซ่บแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินตำบักส้มนำแม่ตึ๋มเด้อ
เป็นตาแซ่บบ่จ้า เดี๋ยวจ้าสวัสดีจ้าแม่ตึ๋มสิกินข้าวเด้อมื้อนี้จ้า มีหลายอย่าง ตำบักหุ่งพุ่นน่ะ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บบ่ตำเองเด้จ้า อันนี้ผักพายเก็บมาแต่นา แม่ตึ๋มสิกินข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้านี่ กินกับตำบักหุ่งกับอาหารลาวๆนั่นล่ะ กับแกงเห็ดนี่ล่ะจ้า เป็นตาแซ่บบ่ หลายอย่างอยู่จ้า ขนมเส้นก็มี ก็สิกินเฮ็ดผักแหน่จักหน่อย จ้า นี่เห็นบ่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินนำแม่ตึ๋มเด้อ ข้าวจ้า บ๊ายบายจ้า สิกินข้าวก่อน จบแค่นี้ล่ะจ้า สวัสดี